เราเตอร์ Wi-Fi ใส่ซิมค่าย DLink DWR-M เก้า เจ็ด ห้า X สี่G Plus Cat หก Wi-Fi หก ตัวใหม่ราคาประหยัดสีเสาแบบนี้ส่งสัญญาณไกลๆ เสียบซิมได้ทุกเครือข่าย True dtac AIS ในส่วนของตัว NT เสียบซิมเปิดใช้งานได้เลย ในส่วนของตัว speed เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่ว่าจะต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กในส่วนของตัวมือถือ stream เกมเล่นเกมก็สามารถที่จะใช้งานได้ ซิมรายปีรายเดือนใช้งานได้หมดเลย ในส่วนของตัวหน้าตาทรง gaming สวยๆแบบนี้ผิวด้าน มีเล่นลวดลาย ระบายความร้อนได้ดี ต่อสายแลนได้ สี่ พอร์ต ในส่วนของตัวนาโนซิมด้านซ้ายนั่นเองเพื่อนๆแบบง่ายๆเลย plug and play ใครที่สนใจตัวเราเตอร์ใส่ซิม DLink DWR M เก้า เจ็ด ห้า X สามารถกดเลือกที่ตะกร้าสินค้ากันได้เลย